วิดีโอ คลิป YouTube จะได้อัปเดตนะ
มันกี่โมงแล้ว
แล้ว
จะเป็นชาลี
ฝนตกจ้า ฝนตกหนักมาก เพื่อนอดมาถ่ายรูปฉ่ำๆแดดฉ่ำๆทำพระอาทิตย์เทียมไหมเพื่อน ทำพระอาทิตย์เทียมไหมเพื่อน